Nouvo มีสีอะไรบ้างนะคะ Nouvo mx Nouvo สองตานะ มีสีแดง แดงท้ายดำค่ะ อันนี้สีดำล้วนค่ะ แล้วก็นี้สีน้ำเงินดำ ส่วนข้างบนนั้นนะคะ สีขาวดำ แล้วก็สีมุกติดลายโพค่ะ ราคา สองพันหกร้อย บาท มารับเองที่ร้าน ราคา สองพันแปดร้อย บาท รวมจัดส่งนะคะ สนใจสีไหนส่งรูปมาเลยค่ะ นี่จัดส่งทุกวันทันใช้แน่นอนค่ะ พลาสติก เอ็ม ซี เอ เอ บี เอส นะคะ งานดีสีสวยประกอบสนิทจ้า ผ่านเช็คงานเรียบร้อยนะคะ ไปละ อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้นูโวเก่านะคะ มีสามสีค่ะ สีเขียวบลอนด์ สีน้ำเงินดำ แล้วก็สีแดงดำค่ะ นูโวเก่า เอ็ม วาย ราคา สองพันสามร้อย บาท มารับเองที่ร้าน สองพันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งค่ะ สนใจตัวไหนส่งรูปมาเลยนะคะ จะส่งทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ